การเป็นพื้นที่ระบาดก็ทำให้ชาวอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาจะต้องปรับตัวนะครับแม้แต่พิธีศพซึ่งเป็นงานบำเพ็ญกุศลครั้งสุดท้ายให้กับผู้เสียชีวิตก็จะต้องลดขนาดงานลงครับวัดบางแห่งเขาต้องเข้มงวดมากขึ้นนะครับนอกจากจะพ่นยาฆ่าเชื้อหลังจากพิธีรดน้ำศพก็ยังขอให้ญาติยื่นเอกสารแจ้งสาเหตุการเสียชีวิตป้องกันไม่ให้วัดกลายเป็นคลัสเตอร์ครับติดตามจากรายงานของคุณติชิลาพุทธสารพันธ์ครับ
ตัวเลขผู้ติดเชื้อไวรัส COVID-19 ในจังหวัดสงขลากว่า 1,800 คน โดยเฉพาะในอำเภอหาดใหญ่ที่พบการติดเชื้อสูงสุดทำให้ลูกหลานของผู้เสียชีวิตในครอบครัวหวันสมานต้องปรับเปลี่ยนการจัดพิธีศพระหว่างตั้งศพที่วัดโคกสมานคุณเจ้าภาพเล่าว่าได้จัดทำอาหารกล่องและน้ำดื่มบรรจุถุงมาให้ผู้มาร่วมทำบุญแทนการจัดทำอาหารแบบแกงหม้อเพื่อลดความเสี่ยงในการสัมผัสและยังจัดโต๊ะนั่งแบบเว้นระยะห่างสำหรับผู้มาร่วมสวดศพซึ่งทางวัดจะทำพิธีศพให้สั้นลงและจะปิดศาลาที่ตั้งศพก่อนเวลา 20 นาฬิกาโดยไม่มีการนอนเฝ้าศพเหมือนที่ผ่านมา
เมื่อก่อนเราจะทำเป็นหม้อใช่ไหมคะ แล้วก็ตักเสิร์ฟให้แขก แต่ตอนนี้เราต้องใช้เป็นกล่องแทน เพราะว่ากล่องนี้ คนหนึ่งทานก็คนละกล่อง คือไม่ต้องมือก็ไม่เปื้อน ค่ะ แล้วก็ทำให้ แขกเขาสบายใจด้วย
เพราะไทม์ไลน์ของผู้ติดเชื้อไวรัส COVID-19 ได้มาร่วมในพิธีศพที่วัดแก้วสว่างวรารามตำบลคลองแหเมื่อวันที่ 20-21 พฤษภาคมทำให้เจ้าหน้าที่ต้องเข้ามาทำความสะอาดภายในวัดทั้งหมดเพื่อสร้างความมั่นใจให้เหล่าญาติโยมโดยเฉพาะในวันพระแต่พบว่ามีผู้มาทำบุญค่อนข้างบางตาและบางคนเลือกที่จะนำภัตตาหารมาวางไว้เพื่อให้พระได้ฉันเพลแทนการมาร่วมสวดมนต์ทำบุญรับศีลเหมือนเช่นเคยแต่บางคนที่อยากมาร่วมทำบุญสังฆทานต่างก็ต้องสวมหน้ากากอนามัยและนั่งสวดมนต์แบบเว้นระยะห่าง
พี่น้องตายวัดนี่ไปเลยแหละว่า
เขาเปลี่ยนเขาปรับเปลี่ยนแบบคือมั่งงานรอบวังนี้เวลาเขาทำ
ก็มีแต่พี่น้องกันเป้ไป ไม่มีใคร
ยานข้างนอกก็แต่ไม่มีเลย
เพราะเรียกว่าความใหญ่ไอ้ลูกดูนี่เลยเขาไม่บายมานานแล้ว
กรรมการบอกว่าลูกต้องมาแล้วแบ่งของไว้แล้วกลับเลย ก็ไม่มาดีกว่า <laughs> แต่ว่าข้อนี้ก็นึกจะมานะคะ ก็ใส่แมสเนี่ยค่ะเราก็ห่างๆกันใช่ไหม เราก็ระวังตัวอยู่แล้ว
การระบาดอย่างหนักของไวรัส COVID-19 ในอำเภอหาดใหญ่ทำให้หลายวัดปรับเปลี่ยนรูปแบบการประกอบศาสนกิจโดยวัดบางแห่งงดรับการประกอบพิธีศพให้ผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้อไวรัส COVID-19 และขอให้ญาติของผู้เสียชีวิตนำใบรับรองแพทย์ถึงสาเหตุการตายก่อนอนุญาตให้ทำพิธีศพเพื่อความปลอดภัย บางวัดจำกัดเวลาในการตั้งศพแค่2 คืน 3 วัน ในระหว่างการจัดงานต้องประสานอสม.มาประจำการภายในงาน โดยเฉพาะในช่วงวันรดน้ำศพและวันฌาปนกิจศพ และวัดจะพ่นยาฆ่าเชื้อทุกวันหลังทำพิธีสวดศพเสร็จและปิดศาลาทันที เพื่อป้องกันไม่ให้วัดกลายเป็นคลัสเตอร์ใหม่ ติชิลาพุทธสารพันธ์ ThaiPBS